สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมีรายงานข่าวนะครับว่ารายงานจากสหภาพแรงงานการรถไฟของอังกฤษนั้นเตรียมที่จะหยุดงานประท้วงในสัปดาห์นี้ซึ่งจะส่งผลให้การขนส่งเป็นอัมพาตและเพิ่มปัญหาให้แก่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีริชี ซูแน็กของอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง การนัดหยุดงานประท้วงครั้งนี้บอกว่ามีการนัดกันเป็นเวลาห้าวันด้วยกันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป โดยพวกเขาระบุนะว่าพวกเขานั้นจะกลับมาทำงานตามปกติหลังจากผ่านพ้นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็คือนั่นจะกลับมาทำงานในวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งจะส่งผลกระทบต่อยอดขายในเดือนมกราคมที่มีความสำคัญต่อผู้ค้าปลีกอย่างยิ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าการประท้วงดังกล่าวเกิดจากความไม่พอใจต่อค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นโดยอัตราเงินเฟ้อแตะระดับสูงสุดในรอบสี่สิบปีแต่ค่าจ้างปรับขึ้นไม่ทันกับค่าเงินเฟ้อโดยเฉพาะในภาคการบริการสาธารณะต่างๆนะครับ ขณะเดียวกันพยาบาลและคนขับรถพยาบาลนั้นวางแผนที่จะนัดหยุดงานในเดือนมกราคมนี้เช่นเดียวกันขณะที่เจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งออกมาเตือนนะครับว่าระบบบริการสุขภาพแห่งชาติอังกฤษกำลังประสบปัญหาในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดและโควิด สิบเก้า ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีริชี ซูแน็กนั้นได้กล่าวโทษว่าเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นเป็นผลมาจากการที่รัสเซียนั้นเนี่ยได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนซึ่งส่งผลกระทบต่ออุปทานพลังงานและก็ข้าวสาลีทำให้ต้นทุนไฟฟ้าและอาหารปรับตัวสูงขึ้นพร้อมกันนี้เขายังกล่าวเตือนด้วยว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากกำลังรออยู่ข้างหน้าโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ ความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อหลายภาคส่วนนะครับที่จะต้องเดินทางในช่วงสัปดาห์นี้เนื่องจากว่าสหภาพแรงงานการรถไฟนั้นจะนัดหยุดงานประท้วงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดครั้งนี้เนี่ยหยุดเป็นระยะยาวด้วยในขณะที่ในส่วนของพยาบาลและคนขับรถนั้นก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวนะครับว่าการรักษาพยาบาลในอังกฤษนั้นกำลังเจอภาวะวิกฤตเช่นเดียวกันมีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยครับสัปดาห์ละ สามร้อยถึงห้าร้อย คนในห้องฉุกเฉินเพราะว่าต้องรอคิวสำหรับการรักษาเนื่องจากว่าบุคลากรนั้นหยุดงานและก็บุคลากรนั้นมีไม่เพียงพอรวมถึงการให้บริการทางการแพทย์นั้นเวลานี้ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนอังกฤษนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศเดี๋ยวครับฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews และท่านจะไม่พลาดข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกในทุกๆวันนะครับที่เราได้คัดสรรข่าวต่างๆนำมาฝากคุณผู้ชมแบบไม่ขาดตอนกันเลยทีเดียวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่นำมาให้เกาะติดกันในช่วงเวลานี้ครับ